ปลาคราฟ อยู่วัดหลวงพ่อมหาประทวน รองเจ้าคณะอำเภอเมือง หนองบัวลำพู
ซื้อพันธุ์น้ำเพิ่นเลี้ยงลูกเฮ็ด
หน้าพระพุทธรูป ใหญ่ พระพุทธรูปองค์นี้ใหญ่ใหญ่ หน้าตักคือที่สิบกว่าเมตรพุ่นละ พระพุทธรูปใหญ่ วัดหลวงพ่อมหาประทวน รองเจ้าคณะอำเภอ เมือง คาถาบูชาหลวงพ่อสมปรารถนา อิติปนะทาเนนะ มาเม ทริทิยัง อหุ นัตถิ ติวจนังนามะมาอโหสิภวาภเวขอเดชะด้วยเดชแห่งทานที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญนี้ขอความขัดสน จนยากจงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอคำว่าไม่มีอย่าให้ ข้าพเจ้าได้ผ่านพบ ด้วยเดชแห่งทานที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญครั้งนี้จงยังสมบัติ จักรพรรดิให้บรรลุผลสมปรารถนาทุกภพทุกชาติเทอญ คาถาบูชาหลวงพ่อ พระพุทธรูป ชื่อหลวงพ่อสมปรารถนา หลวงพ่อสมปรารถนาแห่งวัด สายทอง วัดสายทองบ้าน เฟกเฟีย บ้านเฟกเฟีย วัดสายทอง มาวัด วัดบ้านชัยมงคล เส้นหลังภูเก่า บรรยากาศน้ำกำลังมา โอ้น้ำกำลังน้ำกำลังลง ฮะ ฟังไหนก่อน ถ่ายรูป เอาย่างย่างย่างไปหันดูย่างไปหันดูโตโต้ย่างขามไปหันดู เดี๋ยวหลวงพ่อจะพาขามไปคุณ ขามไปย่างไป เออย่างไปหาพระพุทธรูปหาอีแช่ปุ่นน่ะ ย่างไปหาอีแช่ใหญ่ดู ไปแม่ดำย่างกันไปหันดู คุณหาอีแช่ฟังคุณ นั่นไหม ตัวมาขอพรจากหลวงพ่อศิวลีดู มาขอพรหลวงพ่อศิวลี
ความเร็วๆ
ขอพรขอโชคเป็นพระที่ มีโชคลาภที่สุดใน
ลูกหลานอยากได้หยังลูกหลานนั่งลง
ในพระพุทธศาสนาเลยเนี่ย ขอพรจากหลวงพ่อ
ขอพรเร็วๆลูกหลานอยากได้หยัง
พระศิวลีพระที่โชค เอากราบหนึ่ง เอาขอโชคอธิษฐาน จะได้มีโชคมีลาภ นี่พิพิธภัณฑ์ อาคารพิพิธภัณฑ์แห่ง แหล่ง ซากดึกดำบรรพ์ บริเวณภูเก้าจังหวัดหนองบัวลำพู กรมทรัพยากร ธรณี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม อันนี้พิพิธภัณฑ์อยู่ บ้านวังมน พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์
นี่มันแก่ มันเป็นสีนี่ปูนี่มันแก่ ปู นี่มันเป็นสีนี่มันแก่
พิพิธภัณฑ์ เพิ่น ปิดเบิ่งแต่ทางนอก มาสุดที่วัดเกาะแก้วเจริญธรรม บ้านหนองเม็ดแอ พระพุทธรูปใหญ่ พระพุทธรูปใหญ่ วัดเกาะแก้วเจริญธรรม เพิ่นจัดงานปริวาสทุกๆปี เกาะแก้วเจริญธรรม เป็นลานธรรม พระพุทธรูปงาม จะพามาบูชา พระพุทธรูป คำบูชาหลวงพ่อพระโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อหังวันทามิ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะขาธาตุสุปฏิทิตัง มหา โคตมะ พุทธรูปังไมหังทีฆรตังหิตายะ สุขายะ วัฒนะ นัตถายะนิพพานายะ สาธุสาธุสาธุ นี่โมคคัลลา สารีบุตร อัคระ ข้างซ้ายและข้างขวา